ตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับ กำลังโบกรถครับ กำลังโบกรถครับ นี่เลยครับ นี่ก็อยู่กับ พี่น้องสังทองครับ เด็กโบกรถ ทำหน้าหน่อยดิ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้